กุมภ์สิ้นปีนะดวงคุณดีแต่คุณจะเถียงใจขาดดิ้นเลยแม่หมอพนันกับคุณได้เลยคุณบอกคุณเครียดคุณเหนื่อยมันจะดีได้อย่างไรคืออย่างนี้กุมภ์คุณน่ะ เป็นคนเก่งฉลาดนะคะขยันหาเงินไม่ได้อยากยุ่งอะไรกับใครแต่คุณไม่สังเกตเหรอคุณก็มักจะวุ่นวายโดยเฉพาะที่แบบบางทีต้องคอยคิดแทนคนอื่นเขานะคอยแก้ปัญหาบางคนก็รอบตัวเพื่อนฝูงญาติพี่น้องส่วนมากจะเป็นญาติพี่น้องนะเก็บกดเก็บอารมณ์อะไรต่างๆมากมายแต่แก้ปัญหาให้คนอื่นฉ่ำเลยทีเนี้ยณปัจจุบันอะ ต่อให้ดาว มันกุมกันสวยแต่คุณอย่าลืมว่าคือไออิทธิพลของดาวเสาร์และสองดวงเนี้ย7-8กุมลัคนาเนี่ยมันเป็นดาวเขาเรียกระดับเจ้าพ่อเจ้าแม่ไม่มีอะไรราบรื่น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่คุณอาจจะต้องรับผิดชอบเยอะคิดเยอะทำงานเยอะเป็นเรื่องธรรมดา ทำไมแม่หมอถึงบอกว่าสิ้นเดือนเอ้ยไม่ใช่เลยสิ้นปีเนี่ยดวงดีคืออย่างนี้นะต้นเดือน นะคะต้นเดือนเนี่ยดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่รวมกันนะเขาอยู่รวมกันอยู่ในภพกัมมะแล้วดาวอังคารแข็งแรงมากต่อให้ดาวอังคารมีการโยกย้ายเขาก็ไปอยู่ในเรือนลาภะลาผลเขาย้ายวันที่6นะคะไปอยู่ภพ เนี่ยภพราภะของคุณ เพราะฉะนั้นงานการคุณค่อนข้างดีแต่คุณจะเหนื่อยเพราะว่าดาวเจ้าเรือนภพลาภะลาผลของคุณเนี่ยยังอยู่ในเรือนอริมันต้องคอยแก้ปัญหาคอยรับผิดชอบบางคนนะต่อให้มีผู้หลักผู้ใหญ่มีเจ้านายก็สร้างปัญหาให้คุณต้องแก้ต้องคิดต้องวางแผนอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะหรือบางคนจังหวะดีหน่อยทำงานด้านการบริการดาวพุธมาจากภพมรณะ ไอ้พวกงานแก้ ลูกค้าลำบากมาเจ็บป่วยมาใครเป็นหมอหมอนวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือใครที่แบบทำงานด้านการปรึกษางานบริการต่างๆคุณได้แก้งานให้ลูกค้าแน่นอนนะก็เรียกได้ว่าจังหวะของต้นเดือนอะไรที่มีปัญหาสำหรับคนอื่นใครทำไม่ได้กลุ่มทำได้แต่คุณจะได้โชคดีนะเพราะฉะนั้น จะบอกยังไงล่ะเอาเป็นว่า สิ้น ปี 2568 ทำงานน่ะถูกต้องแล้ว 2 คุณก็จะต้องคอยแก้คอยจัดการอะไรที่มันเสียมันต้องซ่อมมันต้องแก้ไขหรือวางระบบใหม่ปรึกษากลุ่มได้เลยจ้ะกลุ่มโดดเด่นตบมือให้เลยจ้ะทีนี้ต่อให้ดาวมันย้ายนะช่วงประมาณ 23เนี่ยดาวเขาจะทยอยย้ายและดาวพฤหัสก็ถอยหลังนะดาวพฤหัสเรื่องการเงินของคุณด้วยลาภผลของคุณด้วยแล้วก็ดาวต่างๆเนี่ยก็มารุมอยู่ในเรือนลาภะลาภผล นะคะไอ้ที่เริ่มมีปัญหาจุกจิกวุ่นวายมันก็จะซอฟลงเพราะฉะนั้นเตรียมรับทรัพย์นะเอาแต่เป็นว่าในจังหวะนี้งานเด่นงานด่วนงานเยอะงานหนักเป็นของคุณเท่านั้นจ้ะนะแต่ลาภผลการงานโอกาสในเรื่องของการเงินค่อนข้างเจริญก้าวหน้าแต่ทีนี้กลับมาก่อน คืออย่างนี้ค่ะ อย่างที่บอกต้นเดือนเนี่ยมันวุ่นวายอาทิตย์อยู่เรือนอังคารนะ พฤหัสยังอยู่เรือน บางคนจะดีลงานกับลูกค้า ถ้าไม่ปัญหาเยอะก็กวนประสาท หรือบางคนทำงานกับหุ้นส่วนคู่ครอง คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องกวนๆนะกุมใจเย็นๆใจเย็นๆเพราะว่า <laughs> เป็นแค่พักเดียวเดี๋ยวเขาเดินเนี่ยแล้วยาวๆมกรากุมภาก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เวียนหัวหน่อยวุ่นวายหน่อยไม่ได้ดั่งใจหน่อยแต่คุณต้องคอยคิดคอยแก้ปัญหาบางทีคุณเตือนไปแล้วทำไปแล้วก็เกิดปัญหาจนคุณต้องมาแก้ อะไรงานหนักๆอ่ะคุณได้แก้แน่นอนแต่คุณจะได้ลาภผล นะพอดาวอาทิตย์ก็เข้ามานี่ดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยอะไรที่มันเป็นการดูแลการใช้ประสบการณ์การ ชี้แจงการ support ลูกค้าคุณจะได้พ่อค้าแม่ค้าก็เหมือนกัน นะคะช่วงต้นเดือนน่ะลูกค้าจุกจิกวุ่นวายทำใจหน่อย นะอาจจะเจอแบบน่ารำคาญอ่ะ แต่ เอานะคุณเอาอยู่แล้วเดี๋ยวคุณจะได้อะไรดีๆเป็นเดือนที่เบาไม้เบามือหน่อยแม่หมอยืนยันว่าคุณอาจจะต้องเครียดสักนิดนึงแต่เชื่อเถอะว่าดาวมันเดินค่อนข้างดีแต่คุณก็จะมักวุ่นวายกับญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะวุ่นวุ่นวายๆแหละแต่งานดีลาภผลดีเชื่อถือได้นะคะเอาเป็น the แบกอะเนาะเดิน the แบกอะทีนี้ ถามว่าจะลงทุนสมมุติว่าคุณจะลงทุนแล้วนะคะคือ โอกาสในการปิดจ็อบโอกาสในความสำเร็จมันมีนะแต่ว่าเดี๋ยวให้มันเคลียร์ตั้งแต่ช่วงประมาณต้นเดือนหลัง20กว่าๆเดี๋ยวคุณจะได้เห็นแล้วว่าไอ้สิ่งที่คุณต้องการปิดจ็อบเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมแม่หมอมั่นใจนะชาวกุมเนี่ยจะคิดวางแผนอย่างแยบยลเพื่อผลประโยชน์นะคะเขาเต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล ดวงดีนะแต่เหนื่อยแบกเนี่ยอารมณ์แค่นี้เอง ส่วนเรื่องเงิน นะ เงินนะมันมาเรื่อยๆแหละบอกได้เลยหาเงินเก่งด้วย เงินเข้าตลอดนะ แต่ดาวการเงินของคุณยังอยู่แล้วเดี๋ยวเขาถอยหลังอีก นะดาวศุกร์ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรหมายความว่ายังไงเงินเนี่ยเข้ามาไม่ได้ขาดออกไม่ได้ขาดเหมือนกัน เข้ามาเรื่อยๆเลยเอาเรียกได้ว่าเทน้ำเทท่าไหลมาไหลออกอย่างเทน้ำเทท่า ปีเดือนนี้กลุ่มดวงดี แต่เหนื่อยเน้นย้ำเลย <laughs> ทีนี้ความรักความสัมพันธ์ ถ้าเป็นคนรักคู่ครองเป็นแฟนกันก็ระมัดระวังการสื่อสารสักนิดนึงนะคะบางทีคุยกันไม่ค่อยต้นเดือนนะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจแหละกวนๆกันหน่อยนะประชดประชันกันหน่อยก็เบาไม้เบามือนะคะเอาเป็นว่าทำคุยกันดีๆแหละเดี๋ยวกลางๆเดือนไปปลายเดือนไปเผื่อจะไปจัดกิจกรรมท่องเที่ยวนะจัด กระชับมิตรออกกิจกรรมอะไรต่างๆมันก็จะดีขึ้นแต่ช่วงต้นเดือนอ่ะมัน จะมีแรงแห่งการปะทะปัญหาเก่าเรื่องเก่าอาจได้นะคะอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แล้วก็ช่วงนี้เหรอคนโสด คนโสดเนี่ย จริงๆดวงมีเสน่ห์นะ แต่ดูแล้วกลุ่มจะทำแต่งานนะเรามามีคนเข้ามาแน่นอนนะถ้าเกิดคุณโฟกัสความรักคุณก็อาจจะได้เจอแต่ว่าอาจจะไม่อาจจะกวนๆแย่ๆจีบๆนะอะไรสักหน่อยนึงอ่ะแต่กลุ่มอ่ะ อาจจะไม่เลือกอ่ะช่วงเนี้ยเพราะงานเงินคุณโดดเด่นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับกลุ่มอ่ะบอกได้เลยว่าไม่น่ากังวลเพราะเผื่อมีคนมาขายขนมจีบอยู่ด้วยนะ แต่อาจจะยังไม่เลือกอาจจะยังไม่เลือกนะคะ ด้านอื่นๆเหรออ๋อรักเก่า เข้ามาแล้วนะดาวพุธรักกงรักเก่าผ่านๆน่ะ นะกุมไม่เสียเวลาเราแต่ถ้ามีเงินมีอะไรมีผลประโยชน์กุมอาจจะคุยก็ได้นะคะโชคลาภเนี่ยดาวมันวนเวียนเวียนอ่ะมันมองไปในช่วงของ ประมาณกลางๆเดือนหรือปลายปีมากกว่าพอหอมปากหอมคอแต่ส่วนมากมาจากสิ่งที่คุณกระทำมากกว่า นะคะถ้าเดือนนี้นะหลักๆเลยอย่างที่บอกดาวเกตมันไปอยู่ภพสหัชชะข้อดีก็คือว่าเนี่ยเขาโยกกันใช่ไหม พวกดาวเกตอยู่ภพสหัชชะ กาเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีนะคะอาจจะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมทำบุญตามความเชื่อของคุณเนี่ยจะเติมดวงคุณได้ดีมีพลังงานได้ดีแต่อีกมุมหนึ่งก็คือว่ามักจะเหมือนคนมีเพราะมันสัมพันธ์กับดาวอังคารนะคะจะวุ่นวายมีการวุ่นวายกับญาติพี่น้องคนใกล้ชิดใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยคอยแก้คอยจัดการอันนั้นอันนี้นะคะโดยรวมโดยสรุปฟันธงเลยนะกลุ่มดวงดีสิ้นปีแต่เหนื่อยแน่นอนเพราะไม่มีใครแทนที่คุณได้และไม่มีใครคิดทันคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนการขวนขวายให้ได้มาหรืองานต่างๆแม้กระทั่งสมมติทีมงานเนี่ยคุณมีทีมงาน10กว่าคนเลยแต่ลูกค้าโอ้โหทุกคนแทบจะต้องการคุณน่ะมันก็จะเหนื่อยอย่างนี้ นะหรือบางคนทำงานอะไรร่วมกับใครคุยไม่รู้เรื่องคุณก็ต้องจัดการอันนั้นอันนี้มันก็เหนื่อยที่คุณแต่ดวงคุณดีโชคลาภอะไรเนี่ย การเงินการงานดีปลายปีดวงดีแน่นอนแต่รักษาสุขภาพด้วยนะเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงต้องทำงานเยอะแล้วก็เบาไม้เบามือกับการแสดงอารมณ์สักนิดหนึ่งนะคะกลุ่ม รับรองเลยว่าดวงคุณก้าวหน้า แต่เป็นเดอะแบกนั่นเองค่ะไปเลือกไพ่กันค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะชาวกุมก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองนะคะกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับชาวกุมที่เลือกไพ่กองที่1เอาละจ้ะพลังงานของคุณในช่วงของสิ้นปีไพ่กองที่1 เอาออกมาให้ดีๆนะเดี๋ยวแอบดูก่อน ดีไหมดีไหม อ้าวเก้าเหรียญอยู่กับความสุขสำราญนะคะอยู่คนเดียวเงินเงินทองทองพวกเก้าเหรียญนะ เลิศเลิศ แต่ก็มีความโดดเดี่ยวอยู่พอสมควรก็อย่างตรงดวงค่ะว่าจะทำอะไรก็มันได้หมดแหละแต่มันอยู่ที่คุณคนเดียวแล้วบางทีก็หาคนเข้ามาช่วยเหลืออะไรไม่ได้นะบางคนมันก็มีคนมาเติมเต็มเหมือนนกน้อยตัวนี้มาบ้างบินบ้างอะไรอย่างเงี้ยตัวคุณหลักๆเลยแต่เก้าเหรียญยังไงก็อุดมสมบูรณ์อยู่นะเอาละ เรามาดูในเรื่องของการงานกันคนทำงานประจำทุกรูปแบบเป็นยังไง งานหนักเนาะ ทำอยู่คนเดียวอะเหนื่อยนะ เช็ด <laughs> เหงื่อก่อนช่วงนี้เหนื่อยมากโอ้ตั้งอกตั้งใจทำแต่งานนะคะ โอ้โหบางคน เฮ้ย งาน คุณมันเป็นผู้ชำนาญการอะ เอ้า คือบางคนเนี่ยกำลังจะมีความสำเร็จในเรื่องของงานคนทำงานประจำอาจจะได้โอกาสได้ความเมตตาหรือด้วยความชำนาญความสามารถคุณอาจจะได้โปรเจกต์มันมีความสำเร็จค่ะทุกอย่างเลยคนทำงานประจำค่ะราชการต่างๆก้าวหน้าแต่มันเหนื่อยแค่นั้นเองไม่มีอะไรรับภาระเยอะ นะเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วงานเยอะจะแย่อยู่แล้วก็ทำอยู่อย่างนั้นแหละใครจะมาแบ่งเบาได้บ้างเดี๋ยวห่วงตรงนั้นห่วงตรงนี้ทำแผนกนั้นแผนกนี้ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่มันมีความสำเร็จค่ะนะคะช่วงนี้ใครจะสมัครงานเสนองานดีนะคะแต่ต้องทำการบ้านหนักหน่วงค่ะ เอาล่ะ คนธุรกิจส่วนตัวเจ้าของธุรกิจกิจการทุกรูปแบบเป็นเช่นไร เอ้ยสงสัยจะมีข่าวดีเริ่มมีโอกาสที่ดีอ้าวความสำเร็จมาแล้วจ้ามันเป็นยังไง นะโอ้โหมาแล้ว เอ้ยไปข้างหน้าบางคนกำลังรอแหละ มันก็เซ็งๆเพราะว่า5ถ้วยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ เนี่ยมันเพิ่งเริ่ม บางคนท้อ ถามว่ามันแย่ไม่ใช่นะคะ คืออาการของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆ มันไปได้เรื่อยๆจริงๆนะ แต่เหมือนว่าคุณอ่ะ กำลังรอความก้าวหน้าให้มันมากกว่านี้เพราะจริงๆคุณเป็น9เหรียญแต่คุณได้6เหรียญอะไรอย่างเงี้ยก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆแต่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ฟูหรือไอ้งานง่ายๆไม่ค่อยเป็นของคุณหรอกนะคะบางทีคุณก็เหนื่อย เบื่อเซ็งๆนิดเดียวแต่ก็ยังทำได้จนสำเร็จแน่นอน นะคะจะสู้งานประจำไม่ได้สักเท่าไหร่เพราะงานประจำเขาหนักเขาเหนื่อยแต่เขาเล่นใหญ่ นะแต่อันเนี้ย มันไม่เหนื่อยหรอกแต่ว่า มันเบื่อนิดเดียว <laughs> มันเบื่อนิดเดียวพอกันก็เหนื่อยๆนะ อ่ะเงินหมออย่างอื่นไม่ต้องแล้วนะ สิ้นปีก็ต้องมีเงินฮอตฮอตหน่อย เอ้า บางคนจะได้เงินนะ เงินจากอะไร เงินเก่าไหม8 เหรียญ เฮ้ย ปลายปีเนี่ยบางคนอาจจะต้องใช้จ่ายเยอะนะเป็นหนี้สินระยะยาวจำเป็นต้องจ่ายปลายปีแต่คุณหาได้นะอันนี้ไม่ต้องห่วงหรอก นะบางคนมีหนี้บ้านหนี้รถหนี้อะไรที่มันระยะยาวอ่ะมันปลายปี <laughs> เป็นหนี้สัญญาใจกันนะอาจจะต้องจ่ายซึ่งรับผิดชอบสูงแล้วคุณหาได้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณบอกไม่มีหนี้สินหรอไม่มีหนี้สินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างสินทรัพย์อะไรบางอย่างต้องปรับต้องเปลี่ยนคุยกับแฟนแล้วอนุนี่ใครไม่มีแฟนก็อาจจะต้องเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนบางอย่างนะคะใช้จ่ายไปกับของที่มันจะต้องเปลี่ยนนั่นเอง นะคะแต่ไพ่ใบเนี้ยมันบอกว่าคุณบริบูรณ์อยู่นะไม่ต้องห่วงนะคะมีเงินอ่ะ ความรัก คนโสดนะ จริงๆอ่ะกลุ่มเนี่ยแม่หมอไม่ค่อยเปิดความรักหรอกเพราะคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของงานธุรกิจการงานนี่ไงเนี่ยฉันก็ไม่ได้อะไร นะฉันก็อาจจะมีฉันอยากมองหาความมั่นคงมากกว่าความรักแทบไม่ได้สนใจเลยเห็นไหมอุ้ยขี้เกียจอีกไม่หาหรอกแฟนเสียเวลานะช่วงนี้นะ ไปวันๆอยู่กับงานอยู่กับตัวเองนะไม่ได้เปิดโอกาสแต่ถ้าเกิดบอกโอ้ยกุมก็อยากมีแฟนนะคุณกรุณาออกจาก safe zone คุณนะคะคุณยังอยู่มุมเดิมอยู่เลยนะก้มหน้านอนพักผ่อนแอบๆนะเพราะเอิญก็ไม่มีใครหาคุณเจอว่าคุณเก่ง นะคะก็อยู่แต่ถ้าเกิดคุณไม่สนใจแปลว่าคุณโฟกัสงาน ทีนี้ความรักความสัมพันธ์ที่ยังคิดถึงรักเก่าอยู่ ก็คิดถึงเขาก็คิดถึงกันนะก็ยังคิดถึงก็ยังเป็นคนสำคัญ นะแต่ก็ไปข้างหน้ามันก็มีความลังเลนะคะอีกคนเงียบอีกคนคิดถึงก็พอๆกันแต่ทุกคนก็ยังมีความลังเลแต่ไพ่คนนี้อยู่คนเดียวค่ะ มาไม่อาจจะไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไร คนมีคู่มีแฟน คือเห็นไหมมันคนละ มันไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่มันเหมือนคนอยู่คนเดียวอะ เนี่ยความรักของคนมีคู่มีแฟนอะมันไม่ได้มีปัญหาด้วยซ้ำแต่คุณก็ทำงานของคุณเขาก็ทำงานเขามีชีวิตของอะไรอย่างเงี้ยภาวะมันหยุดนิ่งอ่ะ ต่างคนต่างมีอีโก้มั้งหรือต่างคนต่างอยากทำชีวิตตัวเองมากกว่าไพ่กองนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะมันสื่อตรงๆเลยจากดวงอ่ะว่ากลุ่มไพ่กองนี้มีหน้าที่ทำงานค่อนข้างยุ่งมีความสำเร็จแต่มันจะตรงตามความคาดหวังของคุณหรือเปล่าอันนี้ตอบยากเหมือนกันเพราะว่าไพ่มันออกมาในลักษณะไม่ถูกเติมเต็มอาจจะเพราะว่าภาระหน้าที่หรือความเหนื่อยคุณค่อนข้างเยอะกับผลลัพธ์ที่มันได้บางทีมันก็เซ็ง คุณอาจจะอยากสบายบ้างไม่ต้องเหนื่อยเยอะแต่มันดูแล้วมันต้องออกแรงแต่ดูแล้วไม่ได้ติดขัดปัญหาจนเดินไปต่อไม่ได้นะคะดวงดีอยู่แต่เหนื่อยเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับกลุ่มช่วงนี้ค่ะดวงดีนะจ๊ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ กล่องที่2ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณ เดี๋ยวดูก่อนนะ เอ้ยได้อยู่ <laughs> ช่วงนี้คิดถึงแต่เรื่องเงินเงินทองทองเรื่องการทำธุรกิจกิจการนะระมัดระวังวางแผนอย่างแยบยลดูซิใช่หรือเปล่าคนทำงานประจำค่ะทุกรูปแบบนะคุณเป็นลูกจ้างทำงานประจำอะนะคะโอ้โหช่วงนี้นะสายลุยเอาจริงจังนะคะงานอยู่กับงานค่ะอยู่กับสิ่งที่คุณทำมานานๆเนี่ยบอกได้เลยนี่ไง อยากเดินทางบางคนอยากออกจากงานอย่าพึ่งนะบางคนอยากไปทำธุรกิจส่วนตัวคุณคิดให้รอบคอบถูกต้องแล้วค่ะช่วงนี้หน้าที่การงานคุณค่อนข้างดีแต่อยู่กับสิ่งที่คุณทำแน่นอนสายลุยค่ะนะคะงานเยอะงานเยอะแล้วก็ต้องทำเยอะอาจจะเจอคู่แข่งขันอะไรนู่นนี่นั่นแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะแต่บางคนอยากอิสระนะอยากเดินทางอยากอิสระใจเย็นนะใจเย็นคิดรอบคอบ ทีนี้คนเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะบอกคิดการใหญ่หน้าที่รับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งเป็นไงมีความกังวลมีความกังวลเรื่องอะไรนะโอ้มันหลายเรื่องนะความหน้าที่ความรับผิดชอบนี่ไงท้อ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  เนี่ย อันนี้ตรงนะตรงดวงนะ คือเริ่มต้นได้จักรพรรดิใช่ไหม กุมเนี่ยเป็นคนที่ความรับผิดชอบสูงสองกุมเนี่ยแม่หมอมักจะเจอกับคนที่มักจะต้องเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการไพ่กองนี้สำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวหน้าที่ความรับผิดชอบคุณเยอะสองคุณมองการไกลนะแต่มันมีความกังวลความเหนื่อยต้องทำอันนั้นอันนี้บางทีก็ท้อๆแต่สุดท้ายมันปิดด้วย5ดาบ5ดาบคือการแข่งขันใคร จะตกสะพานตายก็เรื่องของเขาอะแต่คุณจะยืนอยู่คุณยังยืนหยัดอยู่ อารมณ์ประมาณนั้นช่วงนี้คุณเป็นดั่งซูเปอร์ฮีโร่ต้องทำทุกเรื่องทุกอย่างแก้ทุกอย่างทั้งที่ก็เบื่อเซ็งๆแต่ไปได้นะมันมีความสำเร็จหรืออีกนัยหนึ่งก็คือว่าณวันนี้คุณอาจจะเจอคู่แข่งขันการต่อสู้หรือธุรกิจไม่ได้เป็นดั่งใจแต่กรุณาเชื่อเถอะค่ะคุณกรุณาลงสังเวียนการแข่งขันและโชว์ศักยภาพให้โดดเด่นใครจะเป็นยังไงไม่รู้แต่คุณต้องยืนให้ได้ ในกลุ่มการแข่งขันนี้ โอเคไหมไม่ใช่ช่วงหลบเลี่ยงนะไม่ใช่นะมันต้องสู้ มันต้องสู้มันต้องเป็นแบบให้เขาเห็นถึงศักยภาพความสามารถลูกค้าต้องเห็นอะไรอย่างเงี้ย เงิน อาจจะได้รับการช่วยเหลือนะ เงิน อ้ำเบื่อ <laughs> ทำไมอ่ะ อารมณ์มันเป็นยังไงคิดเยอะเรื่องเงินเหรอ นี่ไง ช่วงนี้เงินเนี่ยบางคนเนี่ยถามว่ามันมากับอารมณ์ล้วนๆนะเงินมันก็มาแหละแต่มันอยากได้เยอะอ่ะมันอยากแบบมีความสนุกมั่งไม่ต้องซีเรียสได้ไหมนะแต่มันทำอะไรได้ไม่เต็มที่มันท้อๆแหละ นะการเงินอาจจะมีการปรับโครงสร้างนะคะเพราะว่า Tower เนี่ยมันอาจจะแบบบางสิ่งบางอย่างอ่ะโดยเฉพาะพวกลงทุนเนี่ย มันต้องวางแผนดีๆสักนิดนึงเนี่ยไพ่ใบเนี้ยคือคิดอะไรให้รอบคอบก่อนจะทำอะไรนะและอันนี้ตอบได้เลยบางคนอ่ะมันมีเรื่องจะต้องจ่ายเรื่องต้องเสียต้องซ่อมแล้วมันเซ็ง บางคนรอเงินก็ช้าอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์อ่ะอารมณ์เยอะอารมณ์ นะคะเบื่อเบื่อ <laughs> อะไรนะความรัก คนโสดค่ะ หมอก็มีความลืมบ้างนะ คนโสดก็คิดเยอะนะไต่ตองเยอะมีเสน่ห์อยู่แหละเดวิลขึ้นอุ้ยเลือกเยอะอยู่นะคัดแล้วคัดอีก อยู่โสดดีกว่าอาจจะมีคนเข้ามาแต่คุณคัดกรองไม่ได้หวือหวาไปตามอารมณ์นะคุณรออะไรที่มันเหมาะสมอ่ะคนมีคู่มีแฟนThe Sun เป็นยังไง คุณตีกันเหรอ <laughs> อีกคนเหมือนเด็กอีกคนก็จุกจิก เนี่ย <laughs> ก็พูดไม่หยุด <laughs> แล้วก็ตีกันเหรอ <laughs> ตีกันเหรออันนั้นไง ไม่ได้ตีกันด้วยนะบางทีคุยกันไม่ค่อยทางไม่ได้ไปทางเดียวกันอะแค่นั้นเองไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าบอกรักดีอยู่แล้วก็คงไม่มีอะไรนะแต่ถ้าเกิดใครที่ ยังแบบ เอาแฟนคุณอาจจะเด็กแล้วคุณก็พูดเยอะอ่ะมันก็ดูจะไปคนละทางอ่ะบางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอาจจะอยู่กับสิ่งที่งานเป้าหมายอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปอ่ะคนที่คิดถึงรักเก่า คิดถึง แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร อาจจะมีการแอบส่องนะมีแอบส่องส่งข่าวนิดหน่อย นะส่งข่าวอาจจะมีการส่งข่าวบ้างแหละใครคิดถึงอยู่อ่ะตอบได้เลยไพ่กองนี้ ไพ่กองนี้คือคำตอบ อัศวินถือเหรียญเห็นไหมเห็นไกลๆมะเนี่ย บ้านเมืองไกลๆไกลๆคิดอยู่ว่าจะไปยังไงอะไรยังไงตรงนี้มันก็มีนะมีอะไรก็กำลังคิดอยู่ นะแปลว่าช่วงนี้ไพ่กองที่สองคือใช้ความคิดไม่มีอุปสรรคอะไรมากมายแต่มันมีอารมณ์ของความเบื่อความเซ็งความระมัดระวังนะคะอยากปรับอยากเปลี่ยน แต่ก็กำลังคิดอยู่ทุกเรื่อง ไม่แย่ แต่ใช้ความคิด นะคะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะจ๊ะชาวกุม ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณในเดือนนี้ค่ะ สองเหรียญ เงินผ่านมือตลอดหมุนเข้าหมุนออก เอ้าไพ่แบบนี้ดีนะ เงินไม่ขาดนะ แต่ไหลเลยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผ่านมือตลอด ทั้งเข้าทั้งออก อ่ะ คนทำงานประจำ เลิศ ตั้งอกตั้งใจ อ้าว ไพ่แบบนี้ก็ต้องใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะได้โอกาสดี นะคะ อาจจะเจอพวก Devil นิดหน่อยอ่ะ พวกวุ่นวายอ่ะ เอ้ย แต่ เอางี้นะ Magician Devil เนี่ย คุณอาจจะเจอคนเหลี่ยมกับคุณก็ได้ แต่คุณควรแต่กุมฉลาดกว่า เท่าที่เจอนะ กุมเป็นคนฉลาดมากๆนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ชัดเจน ดูให้ชัด คุณชนะได้ไม่ใช่ปัญหา ไม่มีเรื่องอะไรที่คุณต้องกังวล เพราะคุณเก่งและฉลาดมากพอ ไพ่กองนี้นะ ใช้ความฉลาดของคุณให้เกิดประโยชน์ เพราะอาจจะเจอคนที่พยายามหาผลประโยชน์จากคุณ แต่แม่หมอเชื่อมั่นว่ากุม ไม่ใช่ให้ใครมาเอาผลประโยชน์จากคุณได้ เป็นไพ่ค่อนข้างโอเคนะ แต่บางอย่างอะไรที่ไม่ชัดเจนดูให้ชัดเจนแค่นั้น งานดี มี power มีโอกาสที่ดีนะ ใกล้ใกล้เจ้านายก็ไว้ ทีนี้ อุ้ยทำธุรกิจส่วนตัวนี่ เป็นนายตัวเองทุกรูปแบบเลยเป็นไงอุ้ยคุณกำลังเดินทางหรือเปล่า หรือจะมากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน เนี่ยกำลังทำอะไรเสริมหรือเปล่าเอ้ยไพ่กองนี้มันสื่อว่า นี่ เดี๋ยวนะทำไมออกมาอารมณ์คล้ายกัน อ่ะไพ่กองนี้นะ ถ้าเกิด คุณทำงานร่วมอะไรกับใครถ้ามันไม่ชัดเจนอย่าไปเชื่อถือมาก ระวังคนมาเหลี่ยม ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการทำงานประจำระวังคนมาเหลี่ยมกับคุณสอง ถ้าเกิดคุณกำลังเจอปัญหาอะไรก็ตามอาจจะต้องมีเหลี่ยมบ้าง ให้มันแยบยลจับแพะชนแกะล่อหลอกสร้างภาพคุณจะได้ดีแต่ไม่ได้หลอกใครนะ งานสร้างภาพต้องมาต้องมีการปรับเปลี่ยน นะคะไพ่พวกนี้คือการพัฒนา ไอ้หกดาบเนี่ยมันออกเรือและวันหนึ่งมันจะต้องถึงฝั่งแห่งความสำเร็จนะบางทีเราก็ต้องปรับต้องเปลี่ยน มันมองได้สองอย่างนะคะอะไรที่ไม่ชัดเจนคนที่ไม่ชัดเจน คุณรับมือได้อย่าประมาท แต่ถ้าเกิดคุณอยากเสริมอยากพัฒนางานพัฒนาเงินคุณเองก็ต้อง มีความแบบมีเหลี่ยมบ้างแต่ไม่ได้คดโกงใครสร้างภาพมายาสร้างภาพความน่าเชื่อถือ ระมัดระวังคนไม่จริงใจ นะคะ อะไรนะ เงิน <laughs> ภาระเยอะนะปลายปีเนี่ยภาระเยอะแหม อำนาจอยู่ในมือคุณคุณหาเงินได้เนี่ยบางคนไพ่แบบนี้บอกได้เลยมีหนี้สินปลายปีมีสิ่งที่ต้องจ่ายปลายปีหรือปลายปีต้องใช้เงินก้อนใหญ่แต่ศักยภาพความสามารถของคุณคุณรับผิดชอบและหาเงินได้ค่ะนะไพ่บอกว่าช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายทำอะไรคือมันอยู่ที่คุณหมดเลยอะแล้วมันแปดดาบคือมันอาจจะได้ใช้ได้ไม่เต็มที่หรือเนี่ยช่วงเนี้ยนะปลายปีเราจะต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่อะไรหรือเปล่าแต่จัดการได้ค่ะไม่ต้องกังวลเลยแต่ถ้าเกิดคนไม่มีภาระก็อาจจะใช้จ่ายเยอะอะมันสิ้นปีก็ต้องระมัดระวังเนาะไปกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ ความรักความสัมพันธ์คนโสดค่ะ โสดเลยโสดโสดเอ้ยคนโสดไพ่กองนี้ อาจจะมีคนมาชอบคุณหรือเปล่าแต่คุณก็ยังติดอยู่มุมเดิมอ่ะยังไม่ขยับ ยังอยากอิสระอยู่นะอาจจะมีคนมาถูกอกถูกใจแต่ตัวคุณมีความกลัวอะไรบางอย่างหรือความยึดติดอะไรบางอย่างหรือยังไม่พร้อมในเรื่องของความสัมพันธ์นะจ๊ะ หรือถ้าใครบอกว่า ก็ยังไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยอ๋อไพ่บอกว่าแต่อยากมีใครก็ออกเดินทางบ้างเนอะแบบอยู่เดิมๆก็คงไม่มีใครเจอนะแต่คุณก็ไม่ได้เดือดร้อน คนมีคู่มีแฟนค่ะ ก็คุยกันดี จะไปไหนกัน อาจจะวางแผนอะไรกันหรือเปล่าว่าอยากจะไปเที่ยวนะอยากจะไปเที่ยวอยากเดินทางกันหรือเปล่ากำลังรอแผนการการเดินทางการท่องเที่ยวอยู่หรือเปล่านะคะ ดีอยู่ดีอยู่นะ ดีอยู่ เดี๋ยวก่อน อาจจะเดินทางไปเที่ยวอะไพ่กองนี้นะหรือไปครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะนะคะ อะไรนะ คนยังคิดถึงรักเก่าอยู่ โอ้ก็ยังคิดถึงอยู่นะ แต่ว่าอาจจะทำมีอยู่ฝ่ายทำเหมือนไม่ใส่ใจยังมีอีโก้มี มันมีความคิดถึงแหละบางคนอาจจะมาขอโอกาสนะแต่คุณดูโอกาสให้ดีว่ามันสมควรหรือเปล่าเพราะอาจจะยังเคลียร์ไม่จบกับปัญหาที่เคยเลิกลากันไปสองเหรียญเนี่ยตอบได้เลยสถานการณ์มันไม่แน่นอนมันไม่มีความมั่นคงถึงบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรอย่าเพิ่งเชื่อมั่นอะไรกับใครนักนะบางคนมีลูกค้า บอกว่าสัญญาว่าจะมานู่นนี่นั่นจะจ่ายแน่นอนเฮ้ยเก็บตังค์เลย เนี่ยจะเจออารมณ์ประมาณแบบนี้อาจจะเจอแบบนี้บอกแล้วว่าถ้าเขาเหลี่ยมใส่คุณก็คุณก็เหลี่ยมใส่เขามันน่าจะดีที่สุดนะทุกอย่างมันสถานการณ์ไม่แน่นอนการเงินไม่ต้องกลัวนะว่าเงินจะไม่เข้าเงินเข้าแต่ก็มีเหตุให้ไหลออกตลอดเวลานะคะก็ดวงดีอยู่นะแหมกลุ่มธรรมดาที่ไหนแม่หมอรู้ว่าคุณฉลาดจะตายนะรับมือได้โชคดีค่ะ